ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับการหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมของวันนี้ที่เรามาตามหากันนะครับนั่นก็คือ Winner Aura Golden นะครับผมซึ่งของชิ้นนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าทำยากนะครับแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผมแต่ของชิ้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างสวยครับผมว่าใครที่มีเวลาทำก็ทำได้นะครับเพราะผมว่ามันคุ้มแน่นอนครับกับการทำแล้วของชิ้นนี้ก็แจกทั้งหมดเพียงแค่ หนึ่งพัน ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปแค่ประมาณ สองร้อย ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับ map ที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือ map Endless Parkour นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยมันชื่อ Parkour ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างใต้ description นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปดูในเกมเลยนะครับผมหลังจากเข้ามาอยู่ใน map นะครับก็ให้ทุกคนสังเกตทางด้านบนขวามือนะครับที่มันจะเขียนว่า time left นะครับผมก็คือรอบต่อไปที่เราจะได้แข่งนะครับอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเวลามันหมดเดี๋ยวมันก็วาร์ปเราไปเองนะครับผมหลังจากที่เราได้เข้าเกมมาแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆไปดูที่รางวัล reward ก่อนเลยนะครับซึ่งภารกิจเนี่ยที่เขาให้เราทำนะครับเราต้องชนะทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วมีเวลาเล่น สอง ชั่วโมงนะครับจึงจะรับของฟรี ยู จี ซี ชิ้นนี้ได้นะครับผมของฟรี ยู จี ซี ชิ้นนี้เนี่ยผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่ากันว่าน่าจะรับได้ หนึ่ง อันต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะรับได้หรือเปล่านะส่วนวิธีการเล่นนะครับก็ให้เพื่อนๆมองทางด้านขวามือนะครับว่ามันจะมีหลอดเส้นชัยอยู่นะครับเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยนะครับผมส่วนใครมีเทคนิคอะไรเนี่ยก็สามารถบอกก็ได้นะครับเพราะผมเองเนี่ยผมเล่นในคอมผมยังมองว่าเกมนี้มันค่อนข้างยากเลยนะครับขนาดผมเล่นในคอมผมยังหัวร้อนเลยครับทุกคนแล้วน้องๆคนไหนที่เคยเล่นด่านนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าวิ่งกันได้กี่รอบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปไวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับแล้วเจอกันที่เส้นชัยครับผมไปแล้วเมื่อเราถึงเส้นชัยนะครับเราก็จะได้ win มาทั้งหมดหนึ่ง win นะครับซึ่ง win เนี่ยใครจะเข้าก่อนเข้าหลังก็ได้นะครับแต่เราต้องเข้าก่อนเวลาที่มันจะหมดนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วของชิ้นหน้าผมจะพาไปหาอะไรตอนนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ